สวัสดีนะคะท่านผู้ชมกลับมาพบกับสุอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าเลยค่ะเพื่อน ลงมาดื่มกาแฟกะ นี่จะบอกให้ฟัง เพื่อนๆเห็นแนวขาตั้งกล้องสุบ่อันเนี้ยสุสอบใส่มันหมากมันง่ายมันพกมันพาไปใดก็ได้หักข้อหักหยังสะดวกสบายเนาะค่ะเนาะ สุใส่มาเบิด พังมา3อันละอันนี้พังแล้วก็ซื้อพังแล้วก็ซื้อมันก็บ่ได้แพงหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ10กว่าปอนด์แต่ว่ารอบเนี่ย พังเพราะว่าสู วางโทรศัพท์ไปแล้วบ่ได้เบิ่งมันขวมลงหม่องนี้มันหักคันเพื่อนหม่องนี้มันหักสูเอามาซ่อมมันก็ ใส่ได้อยู่แต่ว่ามันบ่ทน ก็เลยยังบ่ทันมีใส่บัดทีนี้เลิกงานมาเมื่อวานนี่ มานั่งตอบคอมเมนต์เพื่อนๆก็ได้เจอกล่องกล่องนึงนี่เพื่อนๆได้เห็นกล่องกล่องนึงก็คือว่าถ้าวางอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นี่ของซูแท้ๆเดี๋ยวมาเบิ่งกันซูเชื่อว่าจังได แฟนซูเราน่าจะซื้อให้ใหม่ค่ะเพื่อนนี่ นะ เราบ่บอกดอกแต่ว่าเราอาจจะซื้อให้ใหม่เด้แต่ซูคิดว่าน่าจะแม่นนะ เดี๋ยวมาเปิดกันเลยค่ะ น่าเห็นบ่ <laughs> คาดการณ์บ่ผิด ทันใจมากเลย อีหยังพังก็ตามที่ว่าสุใส่ประจำเนาะค่ะเนาะ ถ้าพังปุ๊บบอกเรานี่ ถ้าซ่อมบ่ได้นี่ปุ๊บเราจะไวมากเพราะว่าเราสั่งมือเดียวก็ได้อีหยังจังซี่ค่ะเพื่อนแต่อันนี้สุบ่ได้บอกเด้ สุก็ ยังบ่รู้ว่าสิเอาแบบใดเนาะแต่ว่า เราซื้อ เซลฟี่สติ๊ก มันเป็นคล้ายๆแบบเซลฟี่สติ๊กค่ะเพื่อนเห็นบ่นี่ ขาตั้งกล้องมีหลายอันอันที่ใส่อยู่นี่ก็เป็นแบบมันต้องหนีว่าขาโต๊ะหรือขาอีหยังเสียค่ะเพื่อน มันสำหรับใส่ เฮ็ดวิดีโออีหยังเสียละค่ะแต่ว่ามันพกพาไปได้มาได้มันลำบากอันนั้นเนาะคันว่าอันใหญ่อันขายาวนี่ก็ตั้งข้างนอกดีกว่าตั้งเฮ็ดหยังคอมันหักบ่ได้สู้ก็เลยบ่สอบใส่ อันนี้บ่รู้ บ่เคยใส่คือกันว่ามันเป็นแบบใดเนาะเพื่อนเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะนี่เบิ่งไปพร้อมๆกันเลย เหมือนสูเคยเห็นอยู่ใน คนใส่อยู่ในอีหยังอ่ะในอยู่ Facebook หรืออีหยังสักอย่างนี่ล่ะค่ะเพื่อนนี่ เดี๋ยวเอามีดมากรีดก่อน ได้แล้ว สุยังบ่ทันได้เคยใส่เนาะเพิ่งมาแกะเมื่อกี้แหละค่ะเพื่อนได้มาเมื่อวาน เมื่อวานบ่มีเวลาเพราะว่าไป ทำธุระเมื่อวานนี้อุ้ย พกพาค่ะเพื่อนแบบนี้ ชอบมากๆเลย มีปุ่มกด ปุ่มกดสำหรับนี่ค่ะเพื่อนปุ่มกดสำหรับใส่ ถ่ายรูปเนาะค่ะเนาะนี่ เดี๋ยวต้องให้แฟนสูมาเบิ่งวิธีการใส่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งพร้อมกันเนาะค่ะเพื่อน เขามีวิธีการใส่งานให้เฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเฮาต้องเฮ็ดแบบใดเนาะ เดี๋ยวสุขอเบิ่งแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมาเฮ็ดพร้อมๆกันเลย เขาบอกว่าให้กด กดปุ่มนี้ค่ะเพื่อน เฮ้ยอันนี้ นี่ค่ะ ใส่บ่เป็นนะคะเพื่อนเพิ่งเปิดเมื่อกี้เดี๋ยวมาเบิ่งกันพร้อมๆกัน ยกอันนี้ขึ้น แล้วก็ นี่เขาบอกให้กดปุ่มตรงนี้เนาะมันจะมีปุ่มตรงนี้กด บ่เคยใส่ได้ค่ะเพื่อนนี่ พอกดปุ่มเสร็จเรียบร้อยเขาก็ขาเขาอ้าขึ้นเนาะเขาก็ดันเขาขึ้นเห็นบ่มันก็จะเป็นขาตั้ง แบบนี้เนาะค่ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อ หมุนนะคะเพื่อน เนี่ย ในภาพมันบอกว่าให้หมุนจากนี้มาทางพี่แล้วก็ ไปด้านในนี่ค่ะเพื่อนเห็นบ่นี่ ด้านในเขาจะมีนี่แล้วก็กดหมองนี้ลงให้เขาอ้าขึ้นเนาะเห็นบ่ นี่ นี่ค่ะ กดให้เขาอ้าออกเนาะนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกขึ้นค่ะเพื่อนเห็นบ่นี่เห็นบ่ ยกขึ้น แล้วก็เอาโทรศัพท์ ใส่เนาะค่ะเนาะ โอ้ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนเห็นบ่ อ๋อสามารถนี่ สบายเลยค่ะเพื่อนนี่ ยกขึ้นยกลง แล้วก็ยกขึ้นนี่ หลังจากนั้นเฮ็ดจังได๋สุจะตั้งขาให้ยาวได้เดี๋ยวเบิ่งก่อน ส่วนตัวนี้ก็คือกุญปุ่มกดสำหรับถ่ายรูปเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดเฮาสิไปยืนอยู่ไกลๆแต่เฮาต้อง connect กับบลูทูธก่อนค่ะเพื่อน นี่อุ๊ย เพื่อนๆนี่สามารถเอาออกได้เด้อค่ะ แล้วเฮาก็กดปุ่มนี่ เขาจะมีปุ่ม กดให้เฮานี่ค่ะ สามารถกดปุ่มถ่ายรูปเดี๋ยวให้ซูเบิ่งวิธีการเอา ขึ้นก่อนว่าเขาขึ้นยังไง โอ้ ดึงนะค่ะเพื่อนดึง นี่ นี่ค่ะ ตั้งได้สบายเลย โอ้ ดีมากเลยค่ะเพื่อน ถ้าเฮาจะเฮ็ดแบบว่าบ่ให้สูงก็ได้ เอาประมาณนี้ เออ เข้าท่า เข้าท่าอยู่ ชอบอยู่ค่ะเพื่อน แต่สูบ่รู้ว่ายามสูสิเฮ็ดวิดีโอสูสามารถ เดี๋ยวสูต้องไปศึกษาก่อนเนาะ แต่ว่าโอ้ ถือว่าโอเคอยู่ เพื่อนๆ ถือว่าโอเคมากเลย ใส่สะดวกสบาย คือสิบ่ล่มแล้วล่ะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ด <laughs> เขาล่ม เดี๋ยวใส่กลับก่อน นี่ ยามสูสิเฮ็ดวิดีโอมันก็สะดวกสบายเนาะค่ะเพื่อนเนาะ ง่าย โอเคค่ะ ผ่าน เอาไว้ถ้าใส่ แต่เขาสิก็สิแข็งๆ แน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายังบ่ได้เคยใช้งาน เฮาก็ดึงลง ปิดไว้ หลังจากนั้นเฮาก็ แล้วก็กดตรงนี้ลงเด้อค่ะเพื่อนนี่ เห็นบ่ แล้วเฮาก็เลื่อน เลื่อนเขามา แล้วเฮาก็ นี่ กดลง พกพาสะดวกสบายค่ะ ง่ายๆ ใส่กระเป๋า ไปนำหม่องใดก็ได้ ไปตั้งถ่ายวิดีโอก็อยู่ เพราะขาเขาถือว่าโอเคอยู่ ชอบอยู่ค่ะเพื่อน บ่ทนแต่สิซื้ออีหลี เฮ็ดวิดีโอนี่ ทำยูทูบนี่บ่ได้เงินอีหยังหรอกค่ะ เบิดเงินซื้อกับของพวกนี้ ขาตั้งกล้องอันนั้นก็เบิดไปสามอันละ สี่ห้าหกอันละค่ะเพื่อนซื้อมานี่ ถามว่าสิซื้อดีๆ เลยก็ได้บ่ แต่ว่าบ่ทันได้ได้เงินหลายเนาะ ยังบ่ทันได้ได้เงินมากมายหลายถึงขนาดนั้น เพราะจะต้องไปซื้อของราคาเป็นร้อย 100 200 ปอนด์ปานนั้นเนาะค่ะเนาะ สูยังแฮปปี้ที่จะใส่แบบนี้อยู่ เรียบร้อยค่ะ เก็บใส่กล่อง เดี๋ยวมื้อนี้ แฟนสุกับเพิ่นจะเอาหมู่มาย้ายโต๊ะอาหารเนาะค่ะโต๊ะอาหารมันหนักมากค่ะเพื่อนเพิ่นสิย้ายไปอยู่ฝั่งพุ่นเนาะ แล้วก็ สิย้ายโซฟามาไว้ฝั่งพี้เตรียมพร้อมไว้เพราะว่าโซฟาที่สั่งไว้ ใหม่เพิ่น จะได้เร็วๆนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสุจะลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกลับไปพบกับ สุใหม่ ผู้ใด สนใจ ก็สั่งซื้อได้เด้อค่ะ แฟนสุเราสั่งซื้อมาจาก Amazon ค่ะเพื่อนนี่สุบ่รู้ว่ากี่บาทเนาะลองเช็คเบิ่งค่ะ เซลฟี่สติ๊กใส่ได้หลายอย่างค่ะเพื่อน เดี๋ยวสุก็จะลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สุด้วยเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้สุทำคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ